โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซื้อเครื่องฉายรังสีอนุภาคโปรตอนนะครับ ชื่อว่าโปรบีมเป็นของบริษัทแวเลียนนะครับ หลักการทำงานก็คือว่า รังสีเนี่ยจะ เข้ารูปกับก้อนมะเร็งนะครับ ดังรูปภาพด้านขวาจะเห็นว่าการยิงรังสีเนี่ยจะยิงเป็นชั้นๆนะครับ เหมือนกับขนมชั้น ค่อยๆยิงไล่ไปทีละจุดของก้อนมะเร็งนะครับ ด้วยความแม่นยำและความรวดเร็ว การฉายรังสีโปรบีมเนี่ยหรือว่าการใช้อนุภาคโปรตอนเนี่ยจะทำให้รังสีเนี่ยเข้ารูปนะครับ ก็คือปริมาณรังสีที่ตกกระทบต่อก้อนมะเร็งเนี่ย เยี่ยมมากนะครับ เมื่อเทียบกับการฉายรังสีเอ็กซเรย์ในอดีต นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องเสียเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ในการซื้อเครื่องฉายรังสีโปรบีม แล้วก็เชื่อว่าการใช้รังสีชนิดนี้เนี่ยจะเป็นทิศทางใหม่และทิศทางเดียวในอนาคตนะครับ เครื่องนี้มีเครื่องเดียวในประเทศไทยและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณวันนี้